สวัสดีค่ะ Chanyaphak Sawangjaeng นะคะ มาจากห้าง DTAC DTAC Big C พระรามสองนะคะ รหัส ห้าห้าห้าสี่สองสี่ นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอฟีเจอร์เด่นๆของ Samsung อีกตัวนึงนะคะ ที่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่า SmartThings นะคะ ที่ว่าเชื่อมต่อได้ง่ายๆ ตัวนี้ฟีเจอร์นี้นะคะเขาเรียกว่า Smart View นะคะ เป็นฟีเจอร์เพื่อแบ่งปันรูปภาพ ลูกค้าจะถ่ายรูปหรือว่าแชร์วิดีโอจากเครื่อง ตัว Flip สี่ตัวนี้นะคะ ไปที่ตัวหน้าจอทีวีหรือแท็บ เอฟ แปด ที่เรามีก็ได้นะคะ โดยอย่างง่ายดายนะคะ เอามาดูกันนะคะว่าเราทำกันยังไงนะคะ อันดับแรกลูกค้าเลือกลากลงมาตรงนี้นะคะ เปิด Smart View ค่ะ อ่ะ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะแชร์ขึ้นไปนะคะ กดมานะคะ แล้วก็เริ่มตอนนี้ นี้นะคะ ก็เขาก็จะขึ้นมาจากหน้าจอทีวีแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือก หรือลูกค้าอาจจะดูอ่า ดูหนังหรือดู Netflix จากเครื่องมือถือ แล้วแบบเครื่องเนี่ยมันเล็กเกินไป แล้วเราอยากจะให้มันเชื่อมต่อกับ Smart View ก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะสามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือก ที่เราจะทำ อ่าวิดีโอหรือว่าแคทแอปก็ได้นะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัว Smart View นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ